เอามินนี่หนูชื่นชอบผลงานพี่เมฆถึงดูไอ้คนหล่อถึง3 รอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมฆก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบค่ะ
อืม
เป็นประมาณสาม ไม่ได้งงหนูแค่ลืม เพราะว่าชอบด้วยค่ะ ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
เออ
study ด้วย
ตอน
มีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราแบบเว้ยถึงดูตั้ง
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก หนูเข้าใจค่ะ แต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะก็อยากดูด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทางจีเดสติดต่อไป
กรี๊ดสิคะ ก็กรี๊ดค่ะ คือความจริงคุยมา หนูเคยบอกว่าก็คุยมาสักพักแล้วอะค่ะ แล้วหนูก็ ภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่าย ใช่ เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก
อืมเป็น
แต่นี้ก็
พอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกอะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันยังไงบ้างมันความตื่นเต้นความกดดันความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะมันจริงมันกดดันในเรื่องแรก
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางทีมพี่ทีมงานแล้วก็คุยกับพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ครับ
ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งกดดันเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริง ๆ เนี่ยก็ทำตัวสบาย
กับ first impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ๆ ก็วันนี้ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้
วันนี้เลยใช่ไหม
วันนี้เจอครั้งแรกจริง
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ๆค่ะ เขิน
เออ
ทำไมอ่ะทำไม
ใจแล้ว
แกหล่อเนาะ
หล่อหล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะ
อืม
ก็ ยังไม่ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ติดตามผลงานพี่เดชก็เห็นมานานมากๆแล้วค่ะ
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์ด้วย
แต่มินนี่
อันจริง
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่ากิตติศัพท์พระเอกเราอะ
ค่ะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เราแอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่ณเดชน์จะขี้แกล้งขี้เล่น
เราจะต้องเจออะไร เออ เออ
เออกังวลไหมครับ
เราก็พร้อมแกล้งกลับเวอร์
เออ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูก
ค่ะ
หายลม
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับแล้วแหละ
ไปไอดอลเกาหลี
ค่ะเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ
แสดงว่าพร้อมรับพร้อมรับมือ
สถานการณ์ พร้อม ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกอง
แต่ในนี้
เออ
น่าจะสนุกมากๆเลย
แต่ในนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้ง50 ครั้ง
ใช
ใช
โอ้เราเตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
เออ ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
เราก็จะทำตอนนี้เลยค่ะ ค่ะก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไง
เออ
ต้องทำกันบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูใช่ค่ะ
อืม ลองจีบดู
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชาย
เราจะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ก่อน
แต่เราก็ต้อง พยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
แล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยทัน
เวลาคุณมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
ไม่ค่อยรู้อ๋ออะไรเหรอเฮ้ยจีบเหรอ ค่ะ
หนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมธสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมธสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก เราก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอคะ
เราเคยลองซ้อม
ลอยแล้วเนี่ยลอยแล้ว
เคยลองซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
เริ่มแล้วค่ะ ก็ส่องกระจกแล้วก็ เอ๊ะ จะยังไงดี
แนวไหนแนวไหน
ประมาณไหน
ไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต๊องไปแบบสายยังไง
เราพูด ประมาณไหน
ต้อง
สายจีบผู้ชาย
มีหลาย ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบ เพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
สายสวย
จีบพี่เขา50 ที
ลองซ้อมสมมติสายสวยสายสวย
เอาใส่สวยเหรอ
ส่งสายตาเหรอ
แล้วเราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าว
เออ
ชวนเขาไปกินข้าว
อ่ะถามชื่อ
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลยน้องแย้
หนึ่งสอง
ก็ต้องรอดูเพราะลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็นคนยังไง
แล้วจีบแบบสายฮาๆหน่อย
เราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
เออ
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันยากสำหรับมินนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับ ครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
อ๋อ
เป็นเด็กกันเนาะ
เอออแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆ พูด อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัดค่ะ ก็ต้องฝึกเรื่องนี้ ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวออแอไม่ได้ แต่ว่าตัวจริงก็ยังออแออยู่ แต่ว่าตอน5 4 3 2 1 action เราต้องไม่ออแอ
บอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วย
เออ
โอ้ยโอ้ย
จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ จะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากบอกว่าว้ายหนังเรื่องแรก
เขาว่าไง เขาว่าไง
เลยเหรอ ใช่เลย ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็รู้สึกว่า เราก็อยากทำให้มันออกมาดีค่ะ แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าคิดว่าจะออกมา
คือ
ปังแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรก ก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
มีก็
บรรลุ
มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง
อืม
ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
ลงตัว
ลงตัวค่ะ
กับ3 เดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงจะเตรียมตัวยังไง
3 เดือน ผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
เปล่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาแล้ว ห้ามป่วยบอกเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่าเวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้างไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะ
เออ
ก็จะต้องดูแลตัวเอง
แล้วกังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะ รู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะ ก็ไม่อยาก พูดตามตรงไม่อยากเป็นตัวถ่วงก็ไงใช่หนูก็คิดว่า ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายสบาย
เรา plan งานกับเพื่อน เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างอะมิน
ก็เดี๋ยวความจริง อาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณ5 วันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่น
อืม
ใช่ค่ะ มีใครมาดูไหมคะ
โอ
อยากไป้
มาดูได้นะคะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นพอทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะใช่
แทบไม่ได้พักเลยเนาะ
ไม่ได้พักเลยค่ะ พักบนเครื่องบิน
อืม
แต่ใจเราสู้นะลูกนะ
แต่เราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะ แต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้งเราต้องเราอยากเป็น
ก็ไม่ทิ้งอืมครับทิ้ง
superwoman เราต้องทำให้ได้
ยังวงจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมามี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ plan ค่ะก็เดี๋ยว อัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
อ่า
ก็คืออยู่ในช่วงไทม์ไลน์กับหนังเลย
ใช่ค่ะ
ฝากบอก FC หน่อยค่ะแบบว่า
ติดตามเนาะ
หลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่ดูอยู่นะคะเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะ
อ่า
ก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง 50 First Date นะคะ ฉบับเดทใหม่ สามารถดูได้ ปีหน้านี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติก มีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
มินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเองนะคะเดี๋ยวนี้จะจีบ แทนทุกคนแทนทุกคนค่ะ
เก่งมาก โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป